สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอยสองค่ะ ใครที่ชอบทานเมนูปลาแซลมอนนะคะ วันนี้มีวิธีการต้มแบบง่ายที่สำคัญไม่เหม็นคาวด้วยค่ะ หลังจากเราได้ปลาแซลมอนมานะคะ ชิ้นนี้ละค่ะที่เจ๊กุ้งจะนำไปประกอบอาหารค่ะ ให้เริ่มโดยการใช้เกลือนะคะ ใช้เกลือครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นก็ทาให้ทั่วปลาแซลมอนเลยค่ะ แล้วพักทิ้งไว้ ห้า นาทีค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงค่ะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ เมื่อครบ ห้า นาทีแล้วนะคะ ใช้มือนี่แหละค่ะ ถูให้ทั่วเลยค่ะ ให้เมือกของเขาหลุดให้หมดเลยนะคะ จากนั้นก็พักไว้ให้แห้งค่ะ วิธีนี้ช่วยให้ปลาแซลมอนของเราไม่เหม็นคาวนั่นเองค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าเนื้อปลาจะเค็มนะคะ ซับน้ำให้แห้งเลยค่ะ เนื้อปลาต้องแห้งนะคะ ไม่ว่าจะนำไปทำเมนูไหนก็ตาม รับรองว่าอร่อยไม่เหม็นคาวแน่นอนค่ะ วันนี้เจ๊กุ้งจะทำเมนูเต้าเจี้ยวนะคะ ใส่เครื่องปรุงลงไปค่ะ ตามด้วยเต้าเจี้ยวนั่นเองค่ะ เมนูของเจ๊กุ้งก็คือปลาแซลมอนต้มเต้าเจี้ยวค่ะ ที่สำคัญน้ำต้องเดือดนะคะ หลังจากนั้นก็รอให้สุกค่ะ ไม่ว่าจะนำไปทำเมนูไหนก็ตาม รับรองว่าอร่อยไม่เหม็นคาวแน่นอนค่ะ เพียงแค่นี้เราก็ได้ปลาแซลมอนต้มที่อร่อยแล้วนะคะ ลองดูค่ะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ